ต่อไปนี้เป็นการสอบ SPT Standard ของ ID V1OW นะครับผม ไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช้เวลากินน้ำเท่าไหร่ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบหนังการ์ตูน ไปครับผม <coughs> ความยาวของเพลง 1.58 นะครับผม หมดไปแล้ว 750 ครับผมตอนนี้ เหลืออีก 750 ครับ เอานะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 1 นาทีครับผม ซึ่งให้หมดนะครับ ถ้าไม่หมดไม่มีเพลง <laughs> ไม่ได้เตรียมเพลงไว้ หมดไหมครับ หมดยังครับ หมดยังครับ ผะอืดผะอม <laughs> หน้าเริ่มตึง <laughs> เทขวดครับ เทขวดโชว์หน้ากล้องนิดนึงครับ 2 ขวด โอเคครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยในการกินน้ำ 1.5 ลิตรครั้งนี้ครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดโดยประมาณ 1 นาที 48 วินาทีครับผม นานมาก ถือว่านานมาก สถิติของเราอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับผม <coughs> ยังไงก็ขอต้อนรับสู่สเปิร์มทีมด้วยครับ